สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Royal Machines ช่องที่รวมรีวิวเครื่องจักรกลหนักสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับสุดยอดรถขุดแขนยาวรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Long-Reach Excavator สองพันยี่สิบหก รถขุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่ง ความแม่นยำและประสิทธิภาพที่สูงสุดในการทำงานในทุกสภาพพื้นที่ เมื่อแรกเห็นทุกคนจะต้องสะดุดตากับดีไซน์ภายนอกของมันที่โดดเด่นไม่เหมือนใครด้วยสีฟ้า Blue Breeze ที่ให้ความรู้สึกเรียบหรูและทันสมัย ตัวเครื่องถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่ดูแข็งแรงแต่ยังคงความสวยงามในสไตล์อุตสาหกรรมระดับพรีเมียม ผิวโลหะเงางามสะท้อนแสงไฟจากโชว์รูมได้อย่างน่าประทับใจ แค่ยืนมองก็รู้เลยว่านี่คือเครื่องจักรที่เกิดมาเพื่อมืออาชีพอย่างแท้จริง Long-Reach Excavator สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบขุดแขนยาวที่พัฒนาใหม่ทั้งหมด สามารถเข้าถึงพื้นที่ที่ยากต่อการทำงานได้อย่างสบายเช่นการขุดในพื้นที่น้ำตื้นริมคลองหรือข้างเขื่อนด้วยแขนขุดที่มีความยาวมากกว่ารุ่นทั่วไป ทำให้สามารถทำงานได้ในระยะที่กว้างขึ้นแต่ยังคงความมั่นคงและสมดุลของตัวเครื่องได้เป็นอย่างดี ระบบไฮดรอลิกของรุ่นนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ ใช้เทคโนโลยีแรงดันสูงที่ให้พลังในการขุดเพิ่มขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าแปลนและท่อส่งน้ำมันถูกออกแบบใหม่ให้ลดแรงต้านและเพิ่มความไหลลื่นของระบบช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานควบคุมได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำมากขึ้น ในส่วนของห้องโดยสารหรือเคบินนั้นเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้ควบคุมรู้สึกสะดวกสบายยิ่งขึ้น ภายในถูกออกแบบให้กว้างขึ้นเสียงรบกวนลดลงอย่างชัดเจนพร้อมระบบควบคุมหน้าจอแบบสัมผัสที่มีเมนูใช้งานภาษาไทย รองรับการปรับโหมดการขุดตามประเภทของงาน เช่นงานขุดทั่วไปงานขุดระยะไกลหรือโหมดประหยัดพลังงานหน้าจอยังสามารถแสดงค่าพลังงานน้ำมันและแรงดันได้แบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบสถานะเครื่องได้อย่างง่ายดาย ในด้านความปลอดภัย Long-Reach Excavator สองพันยี่สิบหก ก็ไม่เป็นรองใครตัวเครื่องติดตั้งกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบเตือนการชนแบบอัตโนมัติเมื่อเข้าใกล้วัตถุ ระบบเบรกไฮดรอลิกทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงสั่นสะเทือน เพิ่มความมั่นใจในการใช้งานแม้ในพื้นที่ลาดชันหรือมีสิ่งกีดขวางมาก อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือระบบ Eco Smart Engine รุ่นใหม่ที่สามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ลดประสิทธิภาพของแรงขุดใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ หก สูบที่ผ่านมาตรฐานมลพิษระดับสากลทำให้เหมาะทั้งสำหรับงานในประเทศไทยและงานส่งออกในภูมิภาคอาเซียน นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนอัตโนมัติที่ช่วยควบคุมอุณหภูมิเครื่องให้คงที่แม้ทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมงในอากาศร้อนจัด สำหรับโครงสร้างของตัวรถใช้วัสดุเหล็กผสมคาร์บอนเกรดพิเศษที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบาลงกว่ารุ่นก่อนถึง แปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งช่วยให้การเคลื่อนที่ทำได้เร็วขึ้นและลดแรงสั่นสะเทือนขณะทำงาน อีกทั้งระบบช่วงล่างได้รับการเสริมด้วยเทคโนโลยีการดูดซับแรงสะเทือนแบบใหม่ทำให้เครื่องสามารถทรงตัวได้ดีแม้ในพื้นผิวที่ไม่เรียบ ถ้าพูดถึงเรื่องความทนทานแล้ว Long-Reach Excavator สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในรถขุดที่ออกแบบมาเพื่ออายุการใช้งานยาวนานสุดๆ ทุกชิ้นส่วนสำคัญผ่านการทดสอบการใช้งานกว่า หมื่น ชั่วโมงก่อนออกสู่ตลาดผู้ใช้งานจึงมั่นใจได้ในคุณภาพและความแข็งแกร่งระดับมืออาชีพ ไม่เพียงเท่านั้นรุ่นนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อกับระบบ Smart Fleet Management ซึ่งสามารถตรวจสอบตำแหน่งเครื่องจักรผ่านดาวเทียม ดูรายงานการทำงานและตั้งค่าการแจ้งเตือนเมื่อถึงรอบบำรุงรักษาได้โดยตรงจากสมาร์ทโฟน เรียกได้ว่าเป็นเครื่องจักรที่ผสมผสานระหว่างพลัง ความแม่นยำ และเทคโนโลยีอัจฉริยะได้อย่างลงตัว สำหรับใครที่กำลังมองหารถขุดแขนยาวที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านความคุ้มค่าและประสิทธิภาพ Long-Reach Excavator สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่ใช่ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างงานโยธาหรือการขุดในพื้นที่เฉพาะทางเครื่องนี้สามารถทำงานได้ทุกสภาพแวดล้อมอย่างมั่นใจ ทั้งหมดนี้คือรีวิวฉบับเต็มของ Long-Reach Excavator สองพันยี่สิบหก จากช่อง Royal Machines ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมารีวิวให้ดูกันอีกในอนาคต ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Royal Machines ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ